รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน
สวัสดีค่ะ พบกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน รายการที่จะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวอันหลากหลายมิติในจังหวัดปัตตานีค่ะ วันนี้เดี๋ยวนี้อยู่ที่ตลาดเทพวิวัฒน์หนึ่งค่ะ หรือที่คุ้นเคยที่เรียกกันว่าตลาดหน้าไดอาน่านั่นเองค่ะ ต่อเนื่องจากตอนที่แล้วนะคะ ที่เราได้เรียนรู้ถึงสินค้าสำคัญในอดีตของเมืองปัตตานีกันไปแล้ว วันนี้เราก็ยังคงมีเรื่องที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียวค่ะ จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราติดตามชมกันพร้อม ๆ กันเลยค่ะ
คงจะทราบกันดีแล้วใช่ไหมคะว่าปาตานีในอดีตถือว่าเป็นเมืองท่าที่สำคัญเป็นอย่างมากสำหรับการซื้อและการขาย ซึ่งถ้าหากเราพูดถึงเรื่องการค้าขายก็จะต้องมีผู้ซื้อกับผู้ขายค่ะ และใครจะเป็นคู่ค้าที่สำคัญในอดีตที่เดินทางมายังปาตานี นอกจากนั้นแล้ว เรื่องราวในครั้งอดีตจะส่งผลอย่างไรในปัจจุบัน มิติใหม่ที่ปลายด้ามขวาน วันนี้เรามีคำตอบค่ะ
ครูมาคะเมื่อสักครู่เนี่ยค่ะเดียได้ไปเดินที่ตลาดสดมาค่ะ และก็เห็นมีการค้าขายอาหารสดอาหารทะเล แล้วก็พวกอาหารแห้งด้วยค่ะ เดียจึงอยากทราบว่าในอดีตที่ผ่านมาปัตตานีแห่งนี้มีการค้าขายเช่นนี้ไหมคะครูมะ
เราเราก็มีค้าขายแต่ว่ายังไม่ไม่เหมือนในปัจจุบันปัจจุบันนี้มันทำการประมงชายฝั่งทะเลเพราะเราเป็นเมืองท่าอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาหารสดจากทะเลนะครับแล้วแล้วก็มีอาหารแห้ง
แล้วในการค้าขายหรือว่าคู่ค้าของปัตตานีแห่งนี้ส่วนใหญ่แล้วมาจากแถบไหนบ้างคะ
ก็มาจากทั้งจีนนะครับทั้งญี่ปุ่นตะวันออกกลางแล้วก็อินเดียก็ยุโรปนะครับ
ค่ะ ค่ะแล้วประเทศเหล่านี้เขารู้จักเราได้อย่างไร
ปัตตานีนี่จะเป็นเมืองท่าชายทะเล นะครับจะเป็นเมืองท่าจอดเรือนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ อืมค่ะ
เมืองท่าก็จะเป็นที่แหล่งค้าขายหาน้ำจืดอาหารไว้ตุนเดินทางต่อไปนะครับมันเขารู้จักเราตั้งแต่อดีตเพราะเราเป็นเมืองเป็นท่าเมืองท่าการค้าครับ
ค่ะ
ด้วยความเจริญ ในทางการค้าของรัฐปัตตานีเนี่ยมันทำให้รัฐปัตตานีเนี่ยมันดึงดูดกลุ่มคนให้เข้ามาฝั่งตะวันตกอย่างเช่นโปรตุเกส ดัชฝั่งทางด้านตะวันออกเนี่ยก็จะมีจีนแล้วก็ญี่ปุ่นซึ่งเราพบหลักฐานทางโบราณคดีเนี่ยเป็นจำนวนมากอย่างเช่นเครื่องถ้วยจีนนะแล้วก็เครื่องถ้วยญี่ปุ่นทางด้านฝั่งตะวันตกเนี่ยนะเราก็จะพบเป็นพวกหลักฐานประเภทเอกสารซึ่งเขาก็จะพูดถึงเมืองปัตตานีในฐานะการเป็นเมืองคู่ค้าที่มีความสำคัญเทียบเท่ากันกับมะละกาเลยก็ว่าได้เวลาที่พ่อค้าต่างๆพวกนี้เขาเข้ามาแล้วเนี่ยเขาไม่ได้เข้ามาวันเดียวแล้วก็ไปปัตตานีซึ่งเป็นรัฐการค้าขนาดใหญ่แบบนั้นเนี่ยปัตตานีเนี่ยน่าจะมีพวกหมู่บ้านของเอ่อชาวโปรตุเกสชาวญี่ปุ่นพวกนี้อยู่ด้วยซึ่งกลุ่มคนพวกนี้เนี่ยก็จะต้องนำพาเอาประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมของตัวเองเนี่ยเข้ามาในพื้นที่ด้วยเช่นเดียวกัน
สิ่งที่เราได้เห็นในเมืองปัตตานีครั้งปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นตึกรามบ้านช่องที่มีกลิ่นอายจากการผสมผสานศิลปะอื่นๆทั้งจีนและยุโรป ความหลากหลายของวัฒนธรรมหรือแม้กระทั่งวิถีชีวิตของผู้คน สิ่งเหล่านี้ถือว่ามีอิทธิพลจากการค้าขายกับคู่ค้าที่สำคัญในอดีตกับชาวต่างชาติที่ต่างก็แวะเวียนมายังปาตานีซึ่งยังคงมีร่องรอยเหล่านี้ให้เราได้สัมผัสเห็นได้ในปัจจุบันค่ะ
ปาตานีในอดีตนะคะก็ถือเป็นเมืองที่ทำการค้ากับต่างชาติและยังเป็นเมืองท่าที่สำคัญอีกด้วยค่ะจนปัจจุบันนี้นะคะที่ที่นี้สังเกตเห็นค่ะปาตานีแห่งนี้ก็ยังเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญมากเลยทีเดียวค่ะซึ่งมีนักท่องเที่ยวจากหลากหลายที่แวะเวียนเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับในตอนหน้านะคะเราก็ยังอยู่กับเรื่องราวที่เกี่ยวกับคู่ค้าของปาตานีแต่จะเป็นคู่ค้าจากบ้านไหนเมืองใดนั้นอย่าลืมติดตามชมกันนะคะกับรายการมิติใหม่ที่ปลายด้ามขวานวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ